อันนี้เป็นเมนูพื้นฐานนะที่ต้องสั่งนะ คือหนึ่งคือก๋วยเตี๋ยวพริกสดอันนี้นะจานที่สองนะข้าวหน้าไก่ปนหมูกรอบเนี่ย สวัสดีครับผมออสกิรติเทพทันครับผมคิดอันนี้ขึ้นมาคืออันนี้คืออร่อยรอบปั๊มอยู่ที่ปั๊ม PT ตรงซอยมายาลาบคืออร่อยรอบปั๊มเนี่ยมันเริ่มจากถ้าเรามาย่านนี้เราจะต้องกินอะไรบ้างที่มันอร่อยอะไรเงี้ยนะครับและทีนี้เราไม่รู้ว่าเราจะบอกพิกัดยังไงก็เลยตั้งต้นจากปั๊ม PT เงี้ยแล้วก็ลากออกไปถ้าในกรุงเทพนะจะไม่เกินสามโลอย่างวันนี้ผมจะไปร้านนี้โอพริกสดจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยระยะทางเข้าจากเราเนี่ยประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรถ้าเราเดินทางประมาณหกนาทีเดี๋ยวกาแฟนี้หมดเราเดินทางดีกว่า สุกิเดสกะ เอาละอยู่ข้างหน้าแล้วนี่พริกสดนี่ โอ้โหถึงแล้วนี่เลยร้านนี้ต้องกินโอพริกสดอร่อยรอบปั๊มต้องมาเลยร้านนี้แต่ก่อนโต๊ะประมาณเจ็ดสิบโต๊ะเลยนะแต่ตอนนี้พอเป็นแบบโควิดเขาก็จะเหลืออยู่ประมาณสามสิบโต๊ะเพื่อให้นั่งแล้วมีระยะเว้นห่างๆไว้พี่โอสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ โห
อันนี้ขออนุญาตพิเศษนะปกติเขาไม่ให้คนนอกเข้านะครับแต่อยากให้เห็นก่อนว่าข้างในของของร้านโอพริกสดอะสะอาดพี่โอร้านเปิดแปดโมง
แปดโมงทุกวันครับ
จันทร์ถึงศุกร์ปิดกี่โมงอะ
ปิดหกโมงเย็นครับ
หกโมงเย็นแล้วเสาร์อาทิตย์นะครับ
ปิดสี่โมงเย็นครับ
ทำไมถึงเลือกทำเองทั้งหมดเลย
มันรู้สึกพูดได้เต็มปากครับ เวลาเราคุยกับลูกค้าว่า อันนี้ผมทำเองนะ ไม่ใส่ชูรสนะ
อ่า
อันนี้ไม่ผสมแป้งเลยนะ
อ่าอ่า
มะนาวก็มะนาวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำส้มสายชู ไม่มีน้ำเปล่าเลยครับผม
โอ้โห ไฟแรงเลยอะหม้อเมื่อเดือดอยู่ตลอดเวลาเลย อันนี้คืออันที่ชอบมากที่สุด นี่ดูพริกสดนะ เห็นไหม ข้างในเนี่ยจะเป็นแบบว่าตัวน้ำน้ำงี้เลยอ่ะ แล้วมาดูเป็ดเขานะ เป็ดทำเองหมด คือดูความเงาของผิวเขานะ เงามากแล้วดูตัวเนื้อเขานะ โอ้โห อันนี้เป็นเมนูพื้นฐานนะที่ต้องสั่งนะคือหนึ่งคือก๋วยเตี๋ยวพริกสดอันนี้นะ จะกินแบบมีเส้นแบบนี้ก็ได้แต่อ๋อจะสั่งเป็นเกาเหลาจานที่สองนะ ข้าวหน้าไก่ปนหมูกรอบเนี่ยเนี่ยดูน้ำก็เลย สุดท้าย เวลามาก่อนนะอันเนี้ย ลูกชิ้นกุ้ง พริกเผาหอมมากเลยโอเคนี่คือโอพริกสดนะครับอร่อยรอบปั๊มจาก PT มายาลาบนะมาประมาณไม่เกินสามกิโลเข้าซอยมาตามเมื่อกี้ก็ได้หรือปักหมุดแล้วพิมพ์เลยโอพริกสดก็จะเจอเลยอร่อยรอบปั๊มเรามาแล้วโอพริกสด